บัดนี้สลัว สลัวแล้วแสงสุรี ลับโลก สัตว์สิ่งยั่วละญาติญายเมื่อห้องความโหม มัวมืดกุมกะเหมือนหมอคุยหำคิดเมื่อเสียว่าเงา หอนสถานสะเทียนมาน เลิงเลิงแล้วคันลับไหลบ่หูตื่นทุกทีบต้องกะตายด้วยเจ้าดังกา เทียมลังจันใสแล้วกะมามัวเมามือตกตำคอยนั้นขึ้นเข่าขอบคง จันแก้มแล้วแล้วกะเล่าดับหายชีวิตของคนเฮากะลังเดียวโดยห่าง บ่หอนของของข้างบ่พอข้าวแล้วกะเปลี่ยนสุขทุกมีข้าหมดให้กะแปรเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนแปลง อันนี้นานเปรียบลังคนเฮานี้ลังเถื่อโศกีเศร้านั้นบางข้าวก็สดชื่นบางข้าวใจมืดตื้อยังมีมือสว่างใส คือในพานผู้ทุกข์ให้ และฟังเทศเทศนาจากเทราสาราผู้ผู้ก้าวแจ้งแถลงสอน ฟังคำสอนเรื่องศีลห้าปานา เป็นตัวเอกโอเดโน มา นาสาดเสื้อขนาเนื้อในเทือนไพ ในมือนี้เพิ่งสิมา คือได้ว่ามวลหมู่สัตว์สากะห่วงเห็นเสียว่าบ่อยากมรณะ เมียน เฮาได้มาเพียรขาได้ทำมา เป็นอาชีพจังบ่ควรประกอบตั้งกะวังเลยแต่อย่างเดียว ความทุกข์ยากเข้าขอดเขียวจังได้เที่ยวป่านา ปงเสียว่าสัตสาโลกเพื่อนโลกากวง สัตว์ทั้งปวงก็คงเศร้าคือคนเอา บาดพอยภาคพ่อแม่ตายจากลูกเต้า ก็คงเอาโหม ห่างมนุษย์ สงสารนี้ เจ้าผู้ปากบ่ได้คงสิถูกทรมานแสนสงสารเหลือเกินเมื่อคิดมาในตอนนี้ พอกันเทียสิเศร้าขาหักษาศีลปานาหาสิบแนวไม้หักษาศีลสำดาใจ ให้มันใสสะอาดอ้างประสงค์ล้างบาปและเวร เจตนางดเว้นในเต็มเปี่ยมในดวงจิตจึงปรับปรุงแนวความคิดให้เสื่อตรงคงไว้ แล้วจึงโยมือไหว้สาธุการก้มกราบ วานสารทูลเดือ พันเตข้าแต่ท่านจังขอน้อมขอพระคุณ เป็นบุญได้จังได้มาเห็นหาเป็นจังบุญวาสนาจังได้มาพอพระคุณ ท่านบุญเหลือหลายจังได้มาพบท่านนั้นเดียนหน้าท่านอาจารย์ ตั้งแต่นี้ผู้ข้าสิขอหาเมายังสินถือพุทธังธัมมังตลอดสังฆังพร้อม ขอน้อมตนเตรียมตั้งฟังธรรมพุทธวาทขอแก่นักปราชญ์เจ้าพระคุณท่านจงแสดง นิมนต์เด้อ นิมนต์ไขกล่าวแจ้งรายละเอียดของศีลถ้ารักษาปา ประโยชน์มีจังใดนาม ขอสงสามเสียงหาพลามีจังใดแน่นิมนต์ไขกล่าวแก่พอได้เพิ่มเติมตะเกียง กายคู่ตลอดเกียงรายละเอียดของศีลองค์มุนินเพิ่นทรงสอนว่าจังไดละโนทาน กาสิพอท่านในกระแสใจได้สูงส่งอานิสงส์ส่วนสิได้ สิเป็นแท้ แม่นจังใดละนาพระคุณเนื้อ นอน จังว่าในตอนนี้จังสิสำลานสร้างให้เดินทางเส้นไม่เดือยุ่มเดือให้ท่านถือเอาไตรสารนังยึดมันดอกสินสารหาประการ จังว่าข้อหนึ่งนั้นให้เจ้าสงสารหามวลสัตว์สาทุกประเภทอย่าเบียดเบียนเข็นฆ่ากูนาด้วยสวยถนอม ข้อที่สองพำพร้อมให้สร้างอยู่กะทำกินเนื้อเดือ อย่าได้เป็นขโมยลักนั่นสิ่งของที่เขาห้าม ข้อที่สามสังรวมไว้ป่าเวนีอย่าเกินดวงลูกเมียเพิ่นเพิ่นกะหวงอย่าสิไปเกี่ยวยุ่งกำสีโตตอบสนอง ข้อที่สี่อย่าสิตัวพี่น้องอย่าลวงหลอกไผไผเจ้าว่าจะไข่นั้นซื้อตรงอย่าลวงดิน ข้อที่ห้าอย่าสิกินยังเหล่าของมึนเมา ยาฟินพวกกันสาเฮโรอีนสิ่งเสพติดก็ให้ได้เพมางมุนกะจวน แล้วตอนนี้ฟังสรุปมวลไผผู้หักษาศีลยอมสิไป ถึงสุขสู่สวรรค์เมืองฟ้า สมบัติมามีพร้อมบ่อึดจนเขียวขอดหอดเนียพานผ่านพ้นพอสินต้นหาประการ อาตมาเทศบอกโยมทุกทุกทานศรัทธาทานผู้สนใจถ้าอยากไกลความทุกข์ให้คอยฟังดังจาตาน สาธาทานได้ฟังแล้วลองวิจารณ์ต้องอ่านคอยอยู่ ทุกทุกทาง คันฟังแล้ว ให้ยินต้องแน่เด้อสาทางอยู่ นอ